แม้ชีวิตคู่จะไม่สมหวังแต่หม้ายสาวคนเก่งอย่าง หนิงปณิตาก็พร้อมมูฟออนสวยๆเชิดเชิดทำหน้าที่คุณแม่ของน้องณิรินให้ดีที่สุดส่วนความสัมพันธ์กับจินจรินทร์ธรรมวัฒนะก็ตัดสินใจเซ็นใบหย่าแล้วเรียบร้อย ล่าสุดว่าเรื่องความซื่อสัตย์หนิงปณิตาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้ ความผิดที่ตัวเองกระทำอย่างเปิดเผยถูกพูดถึงอายรับไม่ได้คนที่พูดคนที่ตำหนิกลายเป็นคนผิด แต่ตอนกระทำผิดแบบเปิดเผยต่อสังคมไม่คิดว่าความผิดนี้เกิดจากตัวเองเป็นผู้กระทำ และกฎหมายบางข้อยังมีช่องโหว่เอื้อให้คนกระทำผิด รอดพ้นแบบนี้คนที่ผิดก็ผิดอยู่เรื่อย แต่คนถูกกระทำทำใจยอมรับได้ก็พ้นทุกข์ทำใจยอมรับไม่ได้ก็เจ็บปวดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความยุติธรรมมีจริงไหม ผิดแท้จริงควรแก้ไขไม่ใช่ผิดแล้วแถเพื่อพ้นผิด แม้ชีวิตคู่จะไม่สมหวังแต่หม้ายสาวคนเก่งอย่าง หนิงปณิตาก็พร้อมมูฟออนสวยๆเชิดเชิดทำหน้าที่คุณแม่ของน้องณิรินให้ดีที่สุดส่วนความสัมพันธ์กับจินจรินทร์ธรรมวัฒนะก็ตัดสินใจเซ็นใบหย่าแล้วเรียบร้อย ล่าสุดว่าเรื่องความซื่อสัตย์หนิงปณิตาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้ ความผิดที่ตัวเองกระทำอย่างเปิดเผยถูกพูดถึงอายรับไม่ได้คนที่พูดคนที่ตำหนิกลายเป็นคนผิด แต่ตอนกระทำผิดแบบเปิดเผยต่อสังคมไม่คิดว่าความผิดนี้เกิดจากตัวเองเป็นผู้กระทำ และกฎหมายบางข้อยังมีช่องโหว่เอื้อให้คนกระทำผิด รอดพ้นแบบนี้คนที่ผิดก็ผิดอยู่เรื่อย แต่คนถูกกระทำทำใจยอมรับได้ก็พ้นทุกข์ทำใจยอมรับไม่ได้ก็เจ็บปวดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความยุติธรรมมีจริงไหม ผิดแท้จริงควรแก้ไขไม่ใช่ผิดแล้วแถเพื่อพ้นผิด